สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อสาส์นจากจักรวาล มีสารอะไรส่งถึงคุณนะคะ จักรวาลอยากส่งสารอะไรถึงคุณ Change your life Tree of Ariel Four of Ariel Two of Gabriel Nine of Michael Three of Michael พลังงานของคุณนะบ่งบอกว่าคุณกำลังยึดติดกับอะไรบางอย่างอยู่ คุณกลัวการเปลี่ยนแปลง คุณกลัวที่จะต้องเปลี่ยน คุณกลัวความแปลกใหม่หรืออะไรที่ไม่คุ้นเคย คุณกังวลมากเลยอะ ใจหนึ่งคุณอยากจะเปลี่ยน แต่คุณกลัว คือคุณไม่แน่ใจว่า ถ้าทำอะไรใหม่ๆ หรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณเนี่ย แล้ว ถ้ามันไม่ดีล่ะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันแบบ ทำแล้วมันไม่ดี เปลี่ยนแล้วมันไม่ดีจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย Queen of Michael อ่ะ พลังงานค่อนข้างชัดเจนอยู่นะ แบบโฟกัสมาที่เรื่องเดียวเลยอะ Eight of Gabriel สิ่งที่จักรวาลอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ อยากจะส่งสารถึงคุณก็คือ ณ ตอนนี้เวลานี้ คุณกำลังกังวล กำลังกลัว กลัวสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น กลัวการเปลี่ยนแปลง ทั้งที่คุณรู้ว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ มันไม่โอเค มันไม่ดีกับคุณ มันไม่มีอะไรดีขึ้นกับชีวิตของคุณ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ต่อไป ถ้าคุณไม่ออกจากจุดนี้ ถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยน ถ้าคุณไม่ยอมตัดวงจร ตรงเนี้ย คุณก็จะอยู่กับความซ้ำซากจำเจ กับปัญหาเดิมๆ เรื่องเดิมๆ แล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกมีความสุข ไม่ได้รู้สึกโอเคกับที่เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ ใจคุณจริงๆใจคุณอยากจะเปลี่ยน คุณรู้ตัวด้วยว่าคุณต้องเปลี่ยน คุณต้องทำอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นน่ะ คุณจะอยู่แบบนี้เหมือนเดิมแบบเนี้ยไม่ได้อีกแล้ว ใจคุณน่ะรู้ดี ตัวคุณรู้ดี รู้ดีมากๆเลย เพราะคุณแบบประสบการณ์ที่ผ่านมามันบอกคุณ มันสอนคุณ คุณรู้ทุกอย่าง แต่ติดปัญหาที่ว่าคุณไม่กล้า คุณไม่กล้า คุณกังวล คุณกลัวสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น คุณรู้ว่าตรงเนี้ยไม่ดี แต่คุณก็กลัวว่าถ้าคุณเปลี่ยนแล้วอะถ้าคุณเปลี่ยน แล้วไอ้สิ่งที่คุณเปลี่ยนไปอะแล้วถ้าเกิดมันไม่ดีเหมือนกันล่ะ แต่ผู้อ่านจะบอกอย่างนี้นะว่า ต่อให้เปลี่ยนแล้วมันไม่ดี อย่างน้อยเราก็ได้เปลี่ยนอะคือเพราะไหนๆอะตรงเนี้ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วถูกปะมันก็ไม่มีอะไรจะเสียมากกว่านี้แล้วอะก็ลองเปลี่ยนดูเผื่อมันจะดี ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าอยู่จุดเดิมแล้วมันไม่ดี เปลี่ยนไปมันก็มีสองช้อยมีสองทางก็คือดีกับไม่ดี แต่ถ้าอยู่ตรงเนี้ยเหมือนเดิมอ่ะ มันยังไงมันก็ไม่ดีไง เพราะฉะนั้นก็ลองเปลี่ยนดูสิ ไม่เห็นเป็นไรเลย แล้วจักรวาลเขาก็อยากจะบอกคุณว่า เปลี่ยนเถอะ เปลี่ยนเลย คุณน่ะ กลัว คุณยึดติดกับเรื่องเดิมๆ ถ้าพูดอย่างเงี้ยมันอาจจะกว้างไป เดี๋ยวผู้อ่านจะแบบลองยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ สมมุติถ้าเป็นเรื่องงาน บางคนทำงานเดิมเนี่ยมานานละย่ำอยู่กับที่ ไม่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไม่มีการเพิ่มเงินเดือน ไม่มีความเจริญก้าวหน้า ไม่ไปไหน แล้วคุณก็เบื่องานนี้ คุณไม่ได้มีความสุขกับการทำงานเลย เบื่อเพื่อนร่วมงาน เบื่อเจ้านาย เบื่อตัวงานที่ทำ ไปทำงานก็แบบไปวันๆ รอเวลาเลิกงานเพื่อที่จะกลับมาบ้าน พอถึงเวลาไปทำงานก็แบบ โอ้ยเหนื่อยล้า เบื่อหน่าย อะไรอย่างเงี้ย เมื่อไหร่จะวันหยุดสักที อารมณ์เนี้ยค่ะ แต่ ใจอยากเปลี่ยน ใจอยากเปลี่ยนงานจังเลย รู้แหละว่าอยู่ตรงนี้มันไม่ดี มันไม่มีอะไรดีขึ้นกว่านี้ด้วย ทำอยู่ตรงนี้มาเป็น10 ปีแล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้น และในอนาคตคุณก็รู้ด้วยว่าไม่ดีขึ้นไปมากกว่านี้ คุณรู้แค่ว่า ถ้าคุณเปลี่ยนอะ อะไรอะไรมันอาจจะดีขึ้น อาจจะ มันก็ติดตรงคำว่าอาจจะ แล้วคุณกลัวไอ้ตรงคำว่าอาจจะเนี่ยแหละ เพราะคุณก็ ไม่มั่นใจ ว่ามันจะดีกว่านี้ไหม มันก็เลยทำให้คุณติดอยู่ตรงเนี้ย คุณไม่กล้าเปลี่ยน บางคนมีความฝัน มีอะไรมากมายอยู่ในหัว อยากทำนู่นอยากทำนี่ แต่ไม่กล้าลงมือทำ ไพ่บอกว่า do what you love a time of great personal growth in your career or artistic endeavor จริงๆเนี่ย ช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่ดี สำหรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ถ้าเปลี่ยนแล้ว ถ้าตามไพ่นะ เปลี่ยนแล้วดีขึ้น เปลี่ยนแล้วดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าใครมีอะไรที่รักที่ชอบที่อยากทำ ช่วงเวลานี้แหละเหมาะที่คุณจะลงมือทำ บางคน อาจจะไม่ใช่เรื่องงาน บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คบกับคนเนี้ยคบมานานละ ไม่มีอะไรดีขึ้น เขาทำร้ายคุณซ้ำๆทำให้เจ็บปวดทำให้เสียใจอยู่ซ้ำๆ คุณก็วนลูปอยู่ที่เดิม move on เป็นวงกลม ใจหนึ่งอะรู้ว่า ฉันควรเลิกกับไอ้คนนี้ คนนี้มันไม่ดี คนนี้ไม่ได้รักเรา คนนี้ไม่จริงใจกับเรา ใจคุณรู้ว่า ควรจะไปหาคนใหม่ คนที่ดีกว่านี้ ควรจะเลิกกับคนนี้ซะ เอาคนคนนี้ออกจากชีวิตคุณไปซะ รู้หมด เหตุผลอะไรต่างๆ รู้ดี อดีตที่ผ่านมามันสั่งสอนคุณ คุณรู้ทุกอย่างอะในหัวคุณในใจคุณรู้หมด แต่ ก็ไม่กล้า เลิกกับเขา ไม่กล้าปล่อยเขาไป ไม่กล้า move on ไม่กล้าไปเริ่มต้นใหม่ บางคนด้อยค่าตัวเอง ด้อยค่าตัวเองว่าถ้าเลิกกับคนนี้แล้วถ้าเกิดไม่มีคนใหม่ล่ะ แล้วถ้าเกิดไม่มีใครเอาฉันล่ะ หรือว่าแล้วถ้าเกิด ไปเจอคนใหม่แล้วแย่กว่าเดิมล่ะผู้อ่านจะบอกว่าถ้าเจอคนใหม่แล้วแย่กว่าเดิมก็เลิกกับไอ้คนใหม่คนนั้นซะ แล้วก็ไปหาใหม่ที่ดีกว่า จนกว่าจะได้คนที่ดีกว่าค่ะ ไม่เห็นต้องกลัวเลย ไม่ต้องกลัวนะ จริงๆ มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องคว้าเอาใครก็ได้อะมาอยู่กับเรา ทั้งๆที่เรารู้ว่าไอ้คนคนนี้มันไม่ดี มันมีแต่จะทำให้เรามีแต่ความทุกข์ เราก็ต้องปล่อยเขาไปสิคะ ใช่ไหม ปล่อยเขาไปแล้วก็แบบหาใหม่อะ หาใครที่ทำให้เรามีความสุข อย่ากลัวที่จะปล่อยเขาไป อย่ากลัวที่จะต้องอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวบ้างสักพัก เดี๋ยวถึงเวลาคุณก็มีใหม่เอง เดี๋ยวคุณก็มีคนใหม่เข้ามา อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องงาน บางคนอาจจะเป็นเรื่องของความรัก แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ย คุณอยู่ในอาการกลัว กลัวการเปลี่ยนแปลง และไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ทั้งๆที่รู้ว่า เปลี่ยนแล้วมันมีโอกาสที่จะดีขึ้นกว่าเดิม เปลี่ยนแล้วมีโอกาสก้าวหน้า เปลี่ยนแล้วมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ที่ดี เปลี่ยนแล้วมีโอกาสที่ชีวิตจะดี มากขึ้น ไม่ต้องอยู่กับที่ ไม่ต้อง อยู่กับความซ้ำซากจำเจ ความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ แต่ก็ยังไม่กล้าสักที สิ่งที่จักรวาลต้องการสื่อสารกับคุณก็คือ change your life เปลี่ยนได้แล้วต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนะคะ อย่าอยู่กับที่ อย่าเป็นเหมือนเดิม เปลี่ยนแล้วดี เปลี่ยนเลยอ่ะ ไหนขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะ มีอะไรอยากจะบอกอีก เนี่ยไพ่ก็บอก Release your past ทิ้งอดีตของคุณไปซะ ออกไปเริ่มต้นใหม่นะคะ ได้เวลาที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว Peace ความสงบ Passion Trust and follow your renew passion in your love life and career นี่เลย ทั้ง love life ทั้งเรื่องความรัก ทั้งชีวิตรักนะคะ ทั้ง career ทั้งเรื่องอาชีพการงาน ทำตามใจปรารถนา ทำตาม passion ของตัวเอง คุณอยากได้คนรักดีๆ อยากได้แฟนดีๆ อยากได้ความรักดีๆ ออกไปหา ไอ้คนที่ไม่ดีเนี่ย ตัดมันทิ้งไป งานเก่าที่ไม่ดี อย่าอยู่กับที่ ไปหางานใหม่ ไปหางานใหม่ เอาให้มันสบายใจ เอาเป็นงานที่คุณชอบ คุณอยากทำอะไร ถามตัวเอง บางคนมีอยู่ในหัวอยู่แล้วอะสิ่งที่อยากทำ มี passion อยู่ในหัว คุณต้องเชื่อมั่น เชื่อใจตัวเอง แล้วก็ทำตามสิ่งที่ตัวเองปรารถนา สิ่งที่ตัวเองเรียกร้อง แล้วคุณจะพบกับความสงบสุข ตอนนี้ในใจคุณไม่ได้สงบสุขอะจริงอยู่ว่ามันอยู่กับที่ มันไม่ได้มีความตื่นเต้น คุณไม่ต้องคาดเดาอะไร เพราะทุกอย่างมันเหมือนเดิม แต่มันไม่ใช่ที่ที่ดี มันไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับคุณ คุณไม่ได้อยู่แบบ peace อะไม่ได้อยู่แบบสงบสุขอะคุณอยู่ที่เดิมแบบระทมทุกข์อะแบบอึดอัดแบบเบื่อหน่าย การเปลี่ยนแปลงมันอาจจะสร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับคุณบ้าง เพราะคุณอาจจะแบบคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ ถ้าตามที่ไพ่บอก มันก็คือ สิ่งดีๆรอคุณอยู่ อย่างน้อยๆมันจะทำให้คุณสบายใจมากกว่าเดิม Take back your power ดึงพลังของคุณกลับคืนมา คุณอยู่ที่เดิมอะ พลังคุณมีแต่จะลดลง ถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนพลังงานไม่เปลี่ยน energy ของคุณ ยังทำ เดิมๆซ้ำๆแบบเนี้ย คุณก็จะดูเหมือนคนที่หมดเรี่ยวแรง เพราะคุณขาด passion วันหนึ่ง passion ของคุณจะหมดไป ตอนนี้ตอนที่ยังพอมี passion อยู่เนี่ย ก็รีบทำมันซะ เพราะวันหนึ่งที่มันหมดไปแล้วเนี่ย มันจะยากกว่าเดิม คุณจะออกจากจุดนี้ยากกว่าเดิม นะคะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ